ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่จ่านะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ พบพ้อกับผมพี่จ่าตอนบรรยากาศเที่ยงๆ คือเก่านะครับเนาะ นะ วันนี้พี่จ่าเข้าเวรครับผมนะ ก็มีบรรยากาศฮ้อนๆ ครับผม บรรยากาศฮ้อนๆ อ้อ คือฝนสิตกอีกนะพี่น้องนะ แนวกินมื้อนี้ก็ง่ายๆ ครับนะ เป็นตำข้าวปุ้น นี่ครับผมนะ ตำข้าวปุ้นสั่งมาสองครก <laughs> ผมไม่ได้ตำเองหรอกนะ ไปสั่งร้านประจำผมนะครับเนาะ ผมบ่รู้จะกินเบิดบ่นะ เป็นตำข้าวปุ้นครับผมนะ แซ่บๆ เลยนะ แล้วก็ผักนะครับ บักเขือ แล้วก็บักแตงครับผม เอามากับนี่ บักแตง แล้วก็เป็นผักชีใบเลื่อยครับผมนะ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็กะหล่ำนะ แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกหยังก็ อัน ผักบุ้งครับผมนะ มีผักบุ้ง มา บ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้อง โซ่อย่างเดียวครับผม คำใหญ่ๆ สิล่ะนะ ใส่ข้าวปุ้น การกินตำข้าวปุ้นนะครับ อันตรายอย่างยิ่ง เพราะว่ามันสิดีดใส่ตาครับพี่น้อง มันแม่นๆ นะ หอมน้ำปลาแดก ตำข้าวปุ้นนะครับ ใส่เส้นบักหุ่งน้อยๆ แดดกะส่องพี่น้อง นี่ครับ นะ เป็นผักบุ้งนะ ผักบุ้งบ้านๆ ผักหอมเป หน้าบ้านผมเอิ้นหอมเป ทางอื่นก็น่าจะเอิ้นผักชีใบเลื่อยหรือเปล่า ส่วนเข้ามาผมมันส่วนได้ซ้ำนี่ โอ้เริ่มเผ็ดแล้วมันพี่น้องเลย เที่ยงๆแบบนี้มันต้องส้มตำครับนะบ่ส้มตำกับตำข้าวปุ้นอ่ะ ถือว่าสุดยอดเลย ขออภัยมื้อนี้บ่ได้เอาทิชชู่มาครับ นั่นมันก็เลยอาจจะเลอะจักหน่อย ขนาดผมเอาส้อมมานะยังส่วนได้บ่หลาย มะเขือใหญ่ เส้นข้าวปุ้นมุ่น มันก็เลยส่วนได้บ่หลาย เส้นข้าวปุ้นมันมุ่นพี่น้องมันก็เลยส่วนได้บ่คักนะ ถ้าเส้นบ่มุ่นเนี่ย ผมจะเอาตัวนี้แหละนะจับแล้วก็หมุนหมุนหมุนจิ้วๆแบบเนี้ย มันจะได้หลาย เสียดายมื้อนี้บ่ได้เอาซ้อนมาพี่น้องนะครับ ถ้าเอาซ้อนมาจะกินแซ่บกว่านี้ ถึงฮ้อนถึงเผ็ดพี่น้อง เหงื่อสั่นเลยครับผม สีสันบ่เป็นตาเผ็ด แต่ว่ารสชาตินะผมบอกเลย เผ็ด มื้อนี้บ่มีข้าวนะพี่น้อง เพราะว่าผมบ่หิวข้าว เป็นเมนูตำข้าวปุ้นกินเล่นๆ เผ็ด เหงื่อสัด พอแล้วพี่น้อง พอหอมปากหอมคอผมนะ ผมสั่งมาสองครก เพิ่นให้หลาย โอ้ นะครับนะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ ครับผมนะ เพราะว่าผมเข้า 10 เวรครับพี่น้องนะครับ นะ ผมเข้า 10 เวร ผมบ่สามารถนะครับที่จะมีเมนูอื่นได้นะครับ นอกจากเมนูง่ายๆ แบบนี้นะครับเนาะ ก็เป็นเมนูตอนเที่ยงนะครับ ของใครหลายๆ คนคือกัน แล้วก็รวมถึงผมพร้อมนะ ผมเลยสั่งตำข้าวปุ้นมา แต่ว่าเพิ่นหักใส่อันเส้นบักหุ่งมาให้ผมหน่อยนึงครับผมนะ เคียงๆ กันหลายนะ ร้านเพิ่นขายอยู่ในค่ายนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิพาไปรีวิวร้านเพิ่นนะ ได้ขายดีครับผม สำหรับมื้ออื่นนะครับนะ พี่จ่าจะกลับบ้านนะครับ ก็ถ้าติดตามว่าพี่จ่ากับน้องนะ จะมีเมนูอีหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของพี่จ่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ บ่ต้องอีหยังมากมาย เอา สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอตัวจบการแนะนำเพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่าเทิงเผ็ดเทิงฮ้อนหลายครับ บ่ไหวอีหลีครับพี่น้องนะ ขอจากลากันเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม